ครับสวัสดีครับพี่ๆวันนี้ก็จะมาทำ เหรียญเดิมนะครับอันนี้เป็นเหรียญเดิมปี04นะครับ ก็เหรียญใหม่ไม่ต้องพูดถึงหาชมยากครับ วันนี้เราก็จะมาให้ดู ตำหนิที่น่าจะทำไม่ได้หลายๆตำหนินะครับ ที่น่าจะทำไม่ได้อยู่หลายๆตำหนิ เรามาดูส่วนของเหรียญก่อนนะครับ ครับ มา เราจะมาขยายต่อนะครับ นี่นะครับ เหรียญอัลปาก้านะครับทุกเหรียญนะ จะต้องมีตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเหรียญฝาบาท ดูนะครับดูในสระโอนะครับดูหัว วอแหวน นะครับ เนี่ยแกะได้ ดูปลายวอแหวนนะครับ แกะได้อ่อนช้อยขนาดนี้นะครับ ดูวอแหวน คำว่ากวยดูยอยักษ์นะครับ
คิดตัวเลขออกมาเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ประมาณ8 หลัก
นี่นะครับ แล้วจะมีตัวเนี้ยที่ผมบอกมันทำไม่ได้นะครับก็คือจะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวนะ เนี่ยเลยกอไก่ขึ้นไปนะครับ ประมาณช่วงนี้นะครับเนี่ย จริงๆแล้วเขาจะมีเม็ดกลมๆอยู่เม็ดหนึ่งติดขอบเลยนะครับ
จะโดนค่าปรับอีกหลายล้านบาท
ตัวเนี้ยผมว่าที่ทำไม่ได้นะครับ
ไม่รู้จะทำยังไงเงินจำนวนเท่านี้ตายแล้วเบิดใหม่3 ชาติก็ยัง
เห็นไหมหัวกอไก่นะครับ ดูวอแหวนที่เขาบอกมีขีดนะครับ
เล่านะคะบอกรายได้การขายของต่อเดือนเนี่ยเธอยอมรับว่ามันอยู่ที่ประมาณหลักแสนบางเดือนขายดีหน่อยก็อาจจะถึงหลักล้าน
พอดีวันนี้ ไม้ตั้งผมมันหัก
แต่ถ้าเอามาหักลบต้นทุนแล้วเธอบอกมันเหลือไม่เท่าไหร่หรอกแล้วเงินเนี่ยยังต้องเอามาดูแลลูกสาวอีก
นะครับ ไล่กันไปตามตัวหนังสือ
อย่างต่ำเนี่ยของลูกสาวคือเดือนละ30,000ยังไม่ได้ดูรายละเอียดด้วยซ้ำว่าเงินที่เขาเอาไปคิดรวมเป็นภาษีเนี่ยมันเป็นเงินอะไรบ้างเธอบอกเธอเข้าใจนะว่าคนไทยทุกคนต้องจ่ายภาษีแล้วเธอก็ผิดที่ไม่ได้จ่ายตั้งแต่แรกแต่อยากขอความเห็นใจขอผ่อนชำระได้ไหม
นะครับ ดูขอบสังกติ นะครับ
นี่มันเป็นบทเรียนที่ใหญ่มากตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเอาไว้นะคะ
ดูการปั๊มกันแล้วกันนะครับเนื้อปากกาไม่ได้ปั๊มง่ายๆนะเนี่ยบางอย่างที่มันจะติด
ค่ะ ซื้อวัตถุดิบไปเท่าไหร่
ก็เหมือนที่
ลงทุนเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายอะไรอื่นๆเท่าไหร่ไม่ได้บอกรายการเอาไว้
พี่ๆแนะนำนะครับ ซอกแขน เห็นไหมครับ
คือเข้าใจว่าการขายของ
มีเส้น เลือด
มันไม่ใช่เงินที่เข้ามามันคือกำไรทั้งหมดนะ
เห็นไหม แล้วก็ข้อศอกนะครับลงไป
ครึ่งหนึ่ง ใช่เงินที่เข้ามามันไม่ใช่รายได้ทั้งหมดเกินครึ่งเนี่ยมันคือต้นทุน
ตัวปั๊มนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ดู
ซึ่งเขาไม่ได้เก็บหลักฐานก็ไม่ได้มีไปแสดงให้สรรพากรเขาเห็นค่ะ
สังกติอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูใบหน้านะครับ
ค่าใช้จ่ายของเธอเท่าไหร่บ้างนะคะ
นี่นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ ดูขอบเหรียญ
ค่ะ
เดี๋ยวดูผิวพรรณดูนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ย เนื้อนะครับ
ค่ะ
นะครับ ผมก็พยายามจะปรับ
ค่ะ
มาเรามาดูตานะครับ
ค่ะ
จับมือมันก็สั่นนะครับ เพราะว่ามันเกร็งจะให้เห็นเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ ดูหูดูในตานะครับ คราวนี้
ใช่
ขาตั้งกล้องผมมันหักนะครับ ก็เลย พอยิ่งถือก็ยิ่งเก่งนะครับ
ที่ระยองเนี่ยเมื่อวานนี้ตำรวจนิคมพัฒนาได้รับแจ้งนะคะคุณระวีวรรณอายุ40บอกกับตำรวจว่ามีโทรศัพท์เข้ามาตอนสายเขาบอกว่าโทรมาจากสรรพากรถามว่าจะทำเรื่องยกเลิกโครงการคนละครึ่งไหมปลายสายก็ให้
นะครับ
add ไลน์แล้วส่งลิงก์เข้ามาในไลน์ค่ะให้ตัวคุณระวีวรรณเนี่ยติดตั้งแอปตัวหนึ่งก็ทำตามปรากฏว่ามันก็ดูเหมือนของจริงมากเลยเพราะมันมีตราสัญลักษณ์ของกรมสรรพากร
นี่นะครับ
ใช่ ค่ะ ข้อมูลต่างๆรู้หมดเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังนะครับ
ปรากฏว่าพอมีการติดตั้งแอปนี้ขึ้นมานะคะ 10 นาทีเท่านั้นเองเหมือนกับไลน์มือถือก่อนหน้านี้เลยหน้าจอโทรศัพท์คุณระวีวรรณขึ้นเป็นสีฟ้าแล้วตรงกลางเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เขียนว่า
คลิปนี้นะครับถ้าเกิดมันไม่ชัดหรือมันสั่นยังไงนะครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ทั้งแสงนะครับ ดูนะครับ
รอการตรวจสอบชื่อนามสกุลกรุณาอย่าเพิ่งใช้งานโทรศัพท์
รีบไปล้างมือถือ
หน้าจอมันล็อกค้างเอาไว้กดไปหน้าอื่นก็ไม่ได้ปิดเครื่องก็ไม่ได้ไปร้านมือถือให้เขาแก้ให้
นี่นะครับ
หรือเปล่า เข้าไปดูในแอปธนาคาร
ดูตัวที่เขาบอกนะครับ
ยอดเงิน 12,360 บาทหายไปเกลี้ยงบัญชีเลยค่ะ
เห็นนะ
มีสลิปที่คุณโอนทิ้งไว้เป็นหลักฐานด้วย
เดี๋ยวผมจะ ตำหนิทั่วๆไปนะครับ แต่ผมก็ต้องขอโทษนะเนี่ยที่ว่า ดูอย่างตัวนี้นะครับที่เขาบังคับให้ดูว่าจะมีเส้นออกมานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งความเป็นธรรมชาติก็คือ เดี๋ยวนะ เนี่ยเห็นเส้นไหมครับใต้น้ำเต้าเนี่ยนะครับ นะครับดูการกระแทก ดูเส้นวิ่งนะครับ ดูนะครับ ผมก็จะดูความสำคัญนะครับการดูความสำคัญของเนื้อเหรียญของเหรียญนะครับว่าความเป็นไปได้เนี่ยการปั๊มเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนะครับ
เป็นแม่ครัวของวัดนะคะ ค่ะ
เนี่ยนะครับ
แล้วพูดชื่อเลยค่ะ บอกนี่คุณหนูน้อยใช่ไหม
ดูตัวเหรียญนะครับ
ไม่อย่างนั้น
นี่
ต้องเสียภาษีย้อนหลังเป็นจำนวนมาก
นะครับ ก็ที่เขาจะให้ดูกันนะครับ
น้อยอะค่ะ
เนี่ย มันก็เป็นเบสิกทั่วไปของเหรียญดูหูเหรียญนะครับ ผมก็อยากจะซูมให้มันเข้าไปในนั่นเลย เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนะครับ
มารู้ตัวตอนนั้นนั่นแหละค่ะว่าเงินมันหายไปจากบัญชีเกือบหมดเลย ใช่ อันนี้ถูก ไป ทุกแอปของที่มีธนาคารใน นะคะรวมแล้วเนี่ยเกือบ 30,000 ค่ะ
พยายามจะเข้าไปหาไอ้ตรงที่เราไปลิงก์เรื่องอะไรกันยังไงมันบล็อกหมดแล้ว
ใช่มันยกเลิกไปหมดแล้วค่ะเปิดดูไม่ได้แล้ว
นี่นะครับ ตัวตัดที่มีภูเขาก็ตัวนี้นะครับมันแทบจะมองไม่เห็นแล้วครับตัวนี้ต้องดู ผมจะขยาย ขนาดถ่ายอย่างนี้ไม่ต้องลงกล้องนะครับดูในตานะ อันนี้ก็คือขอบนะครับขอบเหรียญที่เป็นอัปปาก้านะครับ
เปิดแอปที่มันลิงก์จากไลน์มาให้ผมเนี่ย มันควบคุมมือถือเลย แล้วโอนหมดหมดเกลี้ยงบัญชี ยังไม่ใช่แค่นั้น คราวก่อนร้านขายไข่ที่จังหวัดไหนนะ ที่โดน call center เนี่ย
ค่ะ
จำได้ใช่ไหม
ใช่
ร้านไข่คือรู้หมดเลยเอาขายไข่ยกเลิกคนละครึ่งไหม
ค่ะ
อยากยกเลิกอยากยกเลิกเดี๋ยวมันจะโดนภาษีย้อนหลังอะไรเขาล่ำลือกันอย่างนั้นจริงไม่จริงก็ไม่รู้นะ ปรากฏว่าโดนหมดบัญชี ล่าสุดนี่คือไข่อีก ท่านผู้ชมครับเจ้าของร้านทำไข่ที่นางรองบุรีรัมย์
คุณณัฐพลอายุ31ค่ะ
นี่
เนี่ยบอกคุณณัฐพลบอกจริงๆอ่ะรู้ข่าวนะไอ้ที่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันโทรมาหลอกคนอ้างว่าเป็นสรรพากร
ก็นะครับ คลิปนี้ก็จะทำให้เห็นการแกะของเหรียญนะครับ
ค่ะ
แรกคือ สวัสดีครับ
ถ้าเกิดยังไงไม่คมชัดนะครับ
ร้านทำไข่หรือเปล่าครับ จะดำเนินการจริงหรือเปล่า
ก็ต้องขอโทษพี่ๆและเพื่อนๆด้วยนะครับ
คุณเสียภาษีหรือยัง นะ
ตอบว่าเสียแล้วครับ
จากนั้นปลายสายที่เป็นผู้ชายถามผู้
ดูนะครับ
ที่คุยแล้ว บอกต่อไป ทำโครงการสวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหม
นี่นะครับ
สวัสดิการแห่งรัฐคือบัตรคนจน
ก็คลิปนี้นะครับก็จบแค่เพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ขอบคุณที่กดติดตามนะครับผู้เข้ามาใหม่ก็ช่วยติดตามด้วยนะครับ
บอกไม่แล้วผมไม่ได้เข้าร่วมแล้วผมกลัวเรื่องภาษี
กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับคอมเมนต์
คุณ
ได้ครับพูดคุยกันได้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ๆและเพื่อนๆมากครับ
โทรมา